สวัสดีครับ ผมช่างเป้ RC นะครับ วันนี้จะมารีวิวรถของน้องเอสอยู่เชียงใหม่นะครับ น้องสั่งมาก็น้องบอกว่าสีเหลือง body shape แล้วที่เหลือก็ให้พี่จัดการตกแต่งให้ ก็นี่ก็เริ่มงานขึ้น body มาแล้วนะครับ ก็พี่จะที่แรกคุยกันก็เครื่องเสียงจะอยู่ด้านหลังนี้ครับก็พี่ก็เลยไม่ได้ทำให้ พี่ย้ายมาอยู่ในตู้นี้แทนนะครับ ในเป็นใน cab แทน นี่ครับ body ก็สีเหลืองก็สีเหลืองสับปะรดครับผม สีเหลืองยาหนัดอะแล้วก็ล้อเวลก็เพื่อจะเลือกล้ออะไรนี้ให้น้องก็เข้ากันเลยนะ แล้วก็จะเสนอน้องอีกอย่างหนึ่งคือประตูเนี่ยฮะ คือตอนนี้น้องเปลี่ยนเป็นชุดไฟฟ้าแล้ว ก็เลยพี่อยากจะเสนอน้องว่า ขอน้องว่าเพิ่ม servo สักตัวเพื่อจะทำประตูเปิดปิดเนี่ย ใช้ servo เลย เวลาน้องกดที่รีโมทก็ประตูก็จะเปิดปิดเองไม่น้องไม่ต้องมาเปิดปิดตรงนี้เลย เท่ไปเลย แล้วก็ฝาท้ายนะ ด้านท้าย ด้านท้ายนี้ทำใหม่ให้ นี่ครับ เก็บเหมือนรถจริง แล้วก็ฝาท้ายเปิดปิด ฝาท้ายนี้น้องสามารถ น้องสามารถถอดออกได้นะครับ คือถ้าน้อง ถ้าน้องไม่เอาเนี่ย น้องอยากจะแต่งแบบเด็กเนี่ย ถอดเลยครับ นี่ขัน เนี่ยมันจะมีตรงนี้อยู่แล้ว แค่ขันเข้าไปครับ นี่ขันออก ขันน็อตสี่ตัวครับ มันจะมีบานพับอยู่แล้วครับผม พี่พยายามเก็บงานให้เหมือนรถจริงๆแล้ว นี่ ตอนนี้ก็คือพี่ก็เดี๋ยวจะไปหาเหมือนกับเป็นโซ่เป็นอะไรเนี่ยว่าจะทำให้เพิ่มให้ตรงนี้เป็นเหมือนรถจริงยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องที่ว่า รอเธอไม่บ่นไม่อะไรเลย บางคนสั่งงานพี่มาเล็กๆก็บอกว่ารอได้ครับ เป็นเดือนก็รอได้ แต่ว่าพอเหมือนกับรับมาจำมาสามวันอย่างเงี้ย ก็ถามแล้วรถผมเสร็จยังอ่ะพี่รถผมเสร็จยังอ่ะบางทีฟังแล้วแบบแบบไอ้ยามันหงุดหงิดนะ แต่ของเหมือนของน้องนี่แบบ แบบเหมือนของน้องนี่คือ น้องไม่เคยบ่นเคยอะไรเลย พี่ก็เลยพยายามเก็บงานให้เหมือนรถจริงแล้วสวยยิ่งขึ้นนะครับ ก็อยู่ที่น้องอะว่า servo ตัวนี้น้องจะเพิ่มรายการหรือเปล่า แล้วก็ฝาโปรงนี้พี่ก็ตัดไปแล้วเดี๋ยวทำเครื่อง แล้วก็คอนโซลด้านในนี้เดี๋ยวพี่จะแกะของเชฟให้เลยครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สนใจสั่งทำได้นะครับ ที่ร้าน PA RC HATYAI MODIFY ครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ สาม ห้า แปด หก สาม หก ครับ ช่างเป้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ